เมมฟิสจึงต้องระดมทีมงานเก่า รวมถึงอดีตแฟนสาวอย่างซาร่ารับบทโดยแองเจลิน่าโจลีให้กลับมารับภารกิจครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสุดท้าย โดยการขโมยรถหรูหายากถึง ห้าสิบ คัน ภายในคืนเดียว เพื่อแลกกับชีวิตน้องชายของเขาครับ
Okay, let's ride.
Gone in sixty Seconds กวาดรายได้ทั่วโลกไปทั้งหมด สองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านเหรียญ จากทุนสร้าง เก้าสิบ ล้านเหรียญ ทีมงานของหนังเรื่องนี้ครับ ได้เตรียมรถจำลองรุ่น Illinois Shelby Mustang จี ที ห้าร้อย รุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด รถสวยสุดหรูที่เมมฟิสเก็บเอาไว้เป็นคันสุดท้าย ในลิสต์รถที่ต้องขโมยเอาไว้เข้าฉากทั้งหมดถึง เจ็ด คันด้วยกัน ซึ่งรถทั้ง เจ็ด คันนั้นก็ได้นำมาใช้เข้าฉากผาดโผนไปทั้งหมด ห้า คัน ส่วนอีก สอง คันที่เหลือนั้นก็ได้ตกเป็นของ NicolasCage และเจอรี่บลัคไฮเมอร์ผู้อำนวยการสร้างหนังเรื่องนี้เป็นของที่ระลึกชิ้นใหญ่ไว้ขับเล่นหลังการถ่ายทำครับ
Stolen. Your ship set sail.